สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เองเนี่ยนะครับผมเราก็มีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกแล้วนะครับ โดยในวันนี้เองเนี่ยนะครับผมเราอยากจะมาพูดถึงเรื่องราวของลัมซานคาดิลอฟบ้างดีกว่านะตัวของเขาเองเนี่ยคือผู้นำของสาธารณรัฐเชเชนซึ่งกองทัพของเขาเองเนี่ยก็ดูจะเป็นกองทัพที่แบบเป็นสายโหดสายดุเลยนะครับแบบว่าดูจะพร้อมบวกแบบสุดขีดอยากจะสู้อยากจะได้สงครามเหลือเกินนะอยากจะสู้จนสุดใจไปเลยนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็มักจะมีคอนเทนต์ออกมาเสมอเลยนะครับผมทำให้หลายๆคนเนี่ยตั้งฉายาเขาว่าเป็นนายพล TikTok นะครับแต่ตรงนี้เองเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าความจริงมันเป็นยังไงนะครับผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกองทัพของเขาสู้ไปขนาดไหนกองทัพของเขาเป็นยังไงกันบ้างแต่เขาเนี่ยก็จะมาอัปเดตคอนเทนต์เสมอๆเลยนะครับว่าเนี่ยเราจะต้องบุกไปเรื่อยๆนะเฮ้ยคนนั้นต้องไปสู้คนนั้นต้องไปจัดการทหารรัสเซียไม่มีอุปกรณ์ใช่ไหมไปหาเอาจากกองทัพยูเครนนู่นเลยนะครับผมไปจัดการพวกมันอะไรแนวๆนี้นะครับก็คือจะเป็นคนสายบู๊แบบ aggressive สุดๆอะไรแบบนี้นะครับและล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับผมตัวของเขาก็ได้ออกมาทำการพูดว่าเขาสัญญาเลยเนี่ยว่าเขาจะทำลายยูเครนไปเรื่อยๆจะโจมตียูเครนเนี่ยในทุกๆวันเลยนะครับไม่มีวันไหนที่จะไม่โจมตียูเครนเลยนะครับแล้วทหารยูเครนเนี่ยจับมาได้เนี่ยนะครับผมโอ้ยพวกปีศาจแบบนั้นเนี่ยไม่เราไม่จับมาเป็นเชลยเราจะเผามันพูดง่ายๆก็คือถ้าจับทหารยูเครนได้เนี่ยตายสถานเดียวนะครับผมไม่มีทางจับมาเป็นเชลยอย่างแน่นอนแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยก็บอกว่าเราจะไม่มีวันหยุดเพราะนั่นคือที่ของเราทั้งยูเครนเลยเนี่ยไม่ใช่แค่ใน4พื้นที่ที่รัสเซียยึดมาแล้วไม่ใช่ซาโปริเซียเคอร์ซอนโดเนสหรือว่าลูฮันแต่รวมไปถึงกรุงเคียฟโอเดซ่าทุกที่ยูเครนทั้งหมดนั่นน่ะคือรัสเซียนั่นเองนะครับแล้วจากนั้นเองเนี่ยก็ยังมีการพูดถึงเรื่องมุสลิมด้วยนะครับผมเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยก็นับถือศาสนามุสลิมเนาะเขาก็บอกว่าเฮ้ยคนที่เป็นชาวมุสลิมที่นับถือตัวเองเนี่ยต้องเริ่มจู่โจมได้แล้วนะแบบจัดการในพวกยุโรปมันเลยนะครับผมแล้วก็สัญญาเลยว่าเดี๋ยวรัสเซียเนี่ยจะมีข่าวดีมาอย่างเร็ววันนะครับมีการบอกด้วยนะว่าการที่บอกให้คนมุสลิมลุกฮือขึ้นมาในยุโรปเนี่ยเพื่อจะจัดการเหล่าพวกซาตานพวกปีศาจร้ายพวกนับถือซาตานที่มันอยู่ทางฝั่งตะวันตกเนี่ยเป็นสงครามศักดิ์สิทธิ์เรียกว่าแบบเป็นจีฮัดเลยนะครับตรงนี้เองก็เอาศาสนาเข้ามาร่วมแบบเต็มๆเลยนะแต่อะเรามาแยกประเด็นก่อนดีกว่าหนึ่งเลยนะครับเขาคนนี้เนี่ยสายคอนเทนต์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดมาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องเกิดขึ้นทุกอย่างไปอันนี้เหมือนแบบ call out ไงเรียกพวกซะหน่อยมีใครอยู่ทีมเดียวกับกูเอาลงมือเลยหนึ่งเลยก็คือเรียกชาวมุสลิมนะครับผมอาจจะเน้นไปที่กลุ่มหัวรุนแรงนะครับในตรงนี้ก็เหมือนเอาสงครามศักดิ์สิทธิ์มาอ้างแหละเพราะว่าจริงๆสงครามศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันก็คือสงครามระหว่างคริสต์กับมุสลิมถูกไหม และหลายๆคนเนี่ยก็มีคำพูดหรือว่ามี theory มีแบบทฤษฎีสมคบคิดอะไรหลายๆอย่างมาว่าจริงๆแล้วอะสงครามศักดิ์สิทธิ์นี้มันไม่เคยจบลงเลยนะคือมันเกิดมาเป็นพันปีแล้วอะแต่มันก็ยังดำเนินต่อมาเรื่อยๆแค่มันเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆเท่านั้นเองนะครับการต่อสู้ที่เป็นเหมือนพลังทางศาสนาเนี่ยยังคงมีอยู่ตรงนี้เองก็อาจจะมีการนำเรื่องตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับแต่เราจะไม่ไปแตะเรื่องตรงนั้นมากแล้วกันเรื่องของศาสนาเนี่ยปล่อยให้เป็นเรื่องแต่ละบุคคลดีกว่านะครับและผมก็เชื่อว่าทุกศาสนาจริงๆก็สอนให้คนเป็นคนดีหมดนั่นแหละนะครับมันอยู่ที่ตัวคนแล้วล่ะว่าเราจะดีจะเลวนะครับจากนั้นเองเนี่ยอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยกองกำลังเชเชนจะไม่จับทหารยูเครนเป็นเชลยแล้วอย่างนั้นหรอก็คือถ้าจับได้เนี่ยฆ่าหมดเลยถ้าทำแบบนั้นเนี่ยทางยูเครนจะตอบกลับยังไงนะครับอันนี้เดี๋ยวคงต้องรอดูกันแต่บอกไว้เลยว่าสัญญาณนี้ถือได้ว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ดีต่อสงครามนะครับเพราะมันจะทำให้สงครามเนี่ยทวีความรุนแรงมากขึ้นแต่จะจริงไม่จริงไงก็อีกเรื่องนึงนะครับเพราะว่าทางทีมแบบยูเครนทีมโลกตะวันตกเนี่ยก็ตั้งฉายาให้กับคาดิรอฟว่าเป็นนายพล TikTok ไปแล้วนะครับเดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็มีคลิปของกองกำลังเชเชนเนี่ยถูกจับถูกอะไรอย่างเงี้ยก็มีมาเยอะเหมือนกันนะกองกำลังเชเชนถูกโจมตีอะไรแบบเนี้ยก็มีจากทางฝั่งยูเครนมาเหมือนกันนะครับทางยูเครนเองเขาก็มีคอนเทนต์มาสวนเหมือนกันนะครับผมแต่เอาจริงๆคอนเทนต์คนโดนทำร้ายคอนเทนต์คนโดนฆ่าเนี่ยมันไม่ได้อะไรที่บันเทิงนะไม่ใช่ว่าเราจะต้องดูแล้วขำดูแล้วสะใจเลยคือไม่ว่าจะเป็นทหารฝั่งไหนอะทหารราบที่เขามารบอะทุกคนพวกเขาไม่ได้อยากมารบพวกเขาไม่ได้เป็นคนที่ตัดสินใจเลยด้วยซ้ำอะมันอาจจะมีคนที่อยากมารบแหละแต่มันเป็นส่วนน้อยนะครับผมคนส่วนใหญ่เขาก็อยากอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวนั่นแหละถูกไหมเพราะฉะนั้นเราเห็นคลิปต่อสู้กันของทหารเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องมายินดีเลยนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนเองก็ตามนะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นไงกันบ้างนะครับก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ